สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตู้อาวุธและตู้ตัวละครนั่นเองนะครับเพราะตอนนี้เองเขาก็ได้ทำการเปิดเผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการตกใจนิดๆหน่อยๆนะเพราะเนื่องจากว่าตู้มันค่อนข้างที่จะพิลึกนิดนึงแต่มันพิลึกยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับแต่ก่อนแรกเลยเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านของตู้ตัวละครกันก่อนแล้วกันนะครับหากเกิดใครไม่ทราบนะครับว่าดูตรงไหนเพื่อนๆสามารถดูไปที่ notice ได้เลยนะครับ notice ตรงนี้นะกดมาเลยแล้วไปที่ event นะครับแล้วก็เลือกลงมาเลยนะตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของตู้ตัวละครนะฮะและอันล่างก็จะเป็นตู้อาวุธนั่นเองนะครับสำหรับตู้ตัวละครนะครับก็จะเป็นดังนี้เลยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นหน้าจอนะตอนนี้เลยนะครับก็จะมีทางด้านของปูจงที่เรารู้อยู่แล้วว่ามาแน่ๆนะครับและก็คาดไว้แล้วแหละว่าต้องมาก่อนแน่ๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตัวใหม่ยันเฟยแล้วก็ดิโอนาและจากนั้นก็น้องโนเอลนะครับซึ่งเอาตรงนะมาทำไมก็ไม่รู้นะ คือ <laughs> มาบ่อยมากเยอะแบบเยอะจริงๆนะแต่ผมเข้าใจนะว่าทำไมถึงเขาเอาดิโอนากับโนเอลเข้ามานะครับเพราะเขาก็น่าจะเอามาเพื่อที่จะโปรโมท Quest Hangout นะฮะหรือก็คือ Quest จีบนั่นแหละ ซึ่งมันมี quest ของดิโอนาเพิ่มเติมแล้วก็มี quest ของโนเอลเพิ่มเติมมาอีกเป็น act ที่สองหรือหรือ chapter ที่สองเนี่ยแหละครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะสำหรับตู้นี้นะครับผมแนะนำให้เปิดนะครับแนะนำมากพอสมควรเลยเอาจริงๆนะคือทำไมถึงผมแนะนำนะครับอย่างแรกเลยก็คือปู่จงก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าเปิดมากมากจริงๆนะครับมากจริงๆแบบน่าโดนมากครับน่าโดนมากน่าโดนมากเพราะนอกเหนือจากการที่ปู่จงเป็นตัวห้าดาวที่เสกโล่ได้โคตรโกงครับเพราะโล่ปู่จงเองเป็นโล่ที่ลดต้านทานศัตรูนะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแต่นอกเหนือจากโล่ตรงนั้นนะครับก็จะมี ulti ที่แรงมากๆด้วยเช่นเดียวกันซึ่ง ulti ก็สามารถหยุดศัตรูได้ด้วยนะครับเพราะมันทำให้เกิด crystallize แล้วทำให้ศัตรูนั้นแข็งตัวนั่นเองเป็นอะไรที่โคตรดีเลยแต่นอกเหนือจากตรงนั้นนะครับก็จะมีทางด้านของตัวเสาเองของปู่จงนะครับที่ยังทำ damage ได้ต่อเนื่องและในอนาคตของ Patch หนึ่งจุดห้า หรือณตอนที่ผมลงคลิปนี้ก็น่าจะ หนึ่งจุดห้า แล้วก็จะมี Artifact ใหม่ที่จะช่วยทำให้ปู่จงนั้นโดดเด่นมากขึ้นซึ่งก็คือ Artifact มิลลิลิตรมิลลิลิตรอะไรสักอย่างนี่แหละและนอกเหนือจากปู่จงนะครับทางด้านของตัวสี่ดาวเองนะก็มีตัวที่น่าสนใจเยอะอยู่มากๆนะเอาจริงๆโนเอลผมอยากจะตัดออกเพราะว่าโนเอลก็มาบ่อยมากจนเพื่อนๆก็น่าจะ ซี หก กันแล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้ ซี หก โนเอลก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลองเล่นดูนะครับเพราะโนเอลก็ออกแนวไปทาง Universal นะถ้าเกิด ซี หก ก็ ดี พี เอส ก็ได้ก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้แนว ดี พี เอส ก็เอามาเอามาเป็นตัว heal ได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ ก็เอา สอง ตัวที่อยู่ข้างๆกันดีกว่านะฮะ หรือก็คือทางด้านของเยนเฟยที่น่าจะเป็น ดี พี เอส หลักได้เลยนะครับ ถ้าดูจาก skill ที่ได้มีการเปิดเผยมานะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บ stack เพื่อจะเสริม damage หรือไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill E หรือ ulti ที่ค่อนข้างที่จะอลังการ และบวกกับการที่ว่ามันเป็นธาตุไฟนะครับ ซึ่งมันจะเกิดปฏิกิริยาธาตุได้ค่อนข้างดีเลย ตัวธาตุไฟนี่โคตรโกงเลยนะ และเพื่อที่จะเสริมตัวเยินเฟยไปอีกนะครับ ก็จะมีทางด้านของดิโอนาที่เป็นธาตุน้ำแข็งนั่นเองใช่ครับ สามารถ combo กันได้ดีแน่นอน เพราะว่าดิโอนาเองนอกเหนือจากการที่จะเป็นตัวน้ำแข็งแล้ว ยังเสกโล่ให้ได้ด้วยนะครับ โล่ก็ดีมากๆทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วย และนอกเหนือจากนั้นนะครับ ulti น้องเองก็โคตรดีเลย heal ได้แรงมากๆ และก็ช่วยทำให้ตัวศัตรูเองติดธาตุน้ำแข็งได้เรื่อยๆ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มตู้นี้ใช่ไหมแล้วได้ทางด้านของปูจง เยินเฟยดิโอนามา เพื่อนๆสามารถเอามาอยู่ทีมเดียวกันได้เลยสำหรับอันนี้อันนี้มันออกแนวเหมือนกับ starter pack เลยเอาจริงๆนะออกแนวเหมือนกับ starter pack เลยและอีกตัวหนึ่งจะเอาเป็นตัวอะไรก็ได้ที่หลุดออกมาอย่างเช่นชิงฉิวหรือหรือฟิสหรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการจริงๆ เพราะสามตัวนี้ก็จะเล่นด้วยกันได้ดีมากแล้วนะเอาจริงๆเนี่ยอันนี้คือ starter pack ที่แท้จริง <laughs> บอกเลย เพราะตู้อื่นๆนะครับก็จะออกแนวแบบว่าตัว sup ทั้งหลายแหล่ ดี พี เอส ทั้งหลายแหล่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ตู้นี้คือได้ครบถ้วนจริงๆ ดีมาก แต่เพื่อนๆก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่าเออถ้าเกิดเปิดครบแล้วล่ะ จะเอาอาวุธดีไหมพี่ เพราะอาวุธก็ต้องมาคู่กับปูจงจริงไหมไม่จริงอะ <laughs> รอบนี้มันมาโคตรแหวกแนวเลยเอาจริงๆนะคือผมเข้าใจนะว่าที่มาที่ไปคือยังไงแต่แบบไอ้ดาบเล่มเนี้ย Summit Shaper มาทำไมฮัลโหลเพื่ออะไร แต่ไม่รู้เหมือนกันนะต้องรอดูอีกทีนึงต้องรอดูอีกทีนึงแต่เท่าที่ดูนะครับก็จะมีทางด้านของ Memory of Dust ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาทางด้านของตัวเยนเฟยเป็นตัว ดี พี เอส นะ Memory of Dust จะช่วยในการเสริม damage ได้ค่อนข้างดี เพราะว่า stat มันเพิ่ม Attack นะครับ ซึ่งตัว stat นี้เองนะครับก็เพิ่มสูงมากจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเราปั้นดีๆนะครับบอกเลยว่าเพิ่มสูงมากและจะทำให้ตัวน้องเยนเฟยตีแรงมากๆนะครับ แต่ข้อเสียหลักๆของอาวุธนี้เลยนะครับ ก็คือมันไม่ได้เสริม crit rate หรือ crit damage นะ เพราะฉะนั้นตัวละครที่จะใช้ Memory of Dust อันนี้นะครับ จะต้องมี Artifact ที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย เพื่อจะเสริมให้ตัว crit rate และ crit damage สูงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนล่ะถ้าเกิดเราทำได้บอกเลยว่าโคตรโกงและเนื่องด้วยที่ว่ามันมันจะเสริม Attack ให้แรงขึ้นไปอีกเป็น สอง เท่านะครับ ถ้าว่าตัวละครที่เราใช้อยู่มีโล่นะฮะ และแน่นอนล่ะดีโอนากับปู่จงที่อยู่ในตู้ณตอนนี้มันเสกโล่ให้ทั้งคู่บอกเลยครับ ใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆ และส่วนทางด้านของ Summit Shaper นะครับ ก็จะเป็นดาบที่ออกแนวเหมือนกับทางด้านของ Memory of Dust เลย แต่ ข้อเสียหลักๆเลยนะ ยังไม่เห็นวี่แววของตัวไหนที่สามารถใช้ได้เลยนอกจากเคอร์ชิง ใช่ แล้วมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมก็งงเหมือนกัน แล้วเคอร์ชิงก็น่าจะเหมาะกับดาบเขียวมากกว่า เพราะมันเล่นง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดว่า crit rate พอแล้วก็อาจจะเอา Summit Shaper ดีกว่า แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ผมว่าเอามาทำไมไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากได้ก็เก็บไว้ก่อนก็ดี เพื่อในอนาคตนะฮะจะมีตัวที่สามารถใช้ได้ใช้งานได้ดีนะ แต่ก็นั่นแหละนะฮะ เราจะมาดูทางด้านของตัวอาวุธ สี่ ดาวกันดีกว่านะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในรอบนี้นะครับ ทางด้านของ สี่ ดาวเองนะครับ ก็จะมีทางด้านของ Sacrificial Bow ที่ดีมากๆสำหรับ Diona นะครับ ใช้ได้แน่นอนเพราะมันจะ reskill ทำให้เราสามารถเสกโล่ได้อย่างต่อเนื่อง หรือว่าแปะน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องบอกเลยว่าดีมากๆ และยังจะเสริมให้ulti ไวขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีการฟื้นฟูที่ดี ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ The Flute The Flute เองก็จะเป็นดาบที่ค่อนข้างดีสำหรับสาย ดี พี เอส ที่ใช้ดาบเล็กเป็นต้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ Summit Shaper มาเราก็อาจจะใช้ Summit Shaper มากกว่า The Flute ได้ แต่ The Flute ก็จะเป็นเหมือนแบบ Summit Shaper แบบย่อยนะฮะที่ค่อนข้างดีมากๆเหมือนกันนะครับ ก็สามารถใส่ได้กับตัว ดี พี เอส ทั้งหลายแหละ และโดยเฉพาะตัวที่เน้น Attack อย่างเช่น จีนกับฉีฉีนะฮะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน มัน heal ได้แรงนะ heal ได้แรงนะ แต่อาจจะไม่ได้ heal ได้บ่อยเพราะมันไม่มีฟื้นฟู แต่ก็ heal แรงอยู่ดี ใช่ heal แรงมาก ถัดมานะก็จะเป็นทางด้านของ Eye of Perception มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับสายเวทเหมือนกันนะ เพราะมันจะช่วยในการทำ damage เสริมนะครับ ที่สามารถเด้งไปมาได้นะฮะ บอกเลยครับว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่สามารถใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่ม Memory of Dust ไม่ออกนะครับ หรือถ้าเกิดมีเหลืออยู่ในคลังนะก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน บอกเลยว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ และอีก สอง อันนะครับที่ผมขอรวบรวบไว้เลยแล้วกันนะ เพราะว่า สอง อันนี้มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Lithic Spear กับ Lithic Blade นะครับ ซึ่ง สอง อันนี้นะครับมีเอฟเฟกต์เหมือนกันก็คือจะเพิ่ม Crit Rate กับ Crit Attack ให้กับตัวละครที่ใช้อยู่ตามจำนวนของตัวละครที่มาจากเมืองลีเย่นะฮะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์นี้จะอยู่ตลอดตราบใดที่ว่าเรามีตัวละครจากเมืองลีเย่บอกเลยว่าดีมากๆ ถ้าเกิดเราเล่นทีมจากเมืองนั้นจริงๆนะฮะ ดีดีจริง ๆ แต่ข้อเสียหลักๆเลยนะครับก็คือถ้าถ้าเกิดเราเล่นตัวละครจาก Mondstadt นะครับไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเลย แต่ก็นะครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะจัดทีมยังไงนะ แต่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเป็นเป็นดาบแล้วก็หอกที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยรวมเองก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับอาวุธและตัวละครที่กำลังจะมาใน patch หนึ่งจุดห้า นะครับ และแน่นอนครับว่าเดี๋ยวผมจะมีทำการรีวิว Zhongli แบบใหม่ด้วยนะ เพราะว่าอันเก่าคือมันอัปเดตไปแล้วนะ เพราะมันมีการปรับปรุง Zhongli นะครับ ผมก็เลยจะทำแบบใหม่มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แล้วก็น่าจะรอทางด้านของ Artifact ใหม่ก่อนแหละ จะได้ทดสอบ Artifact ใหม่ด้วยว่ามันดีขนาดนั้นจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดดีจริง ผมจะแนะนำให้ปั้นเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถรอดูกันได้เลยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้จริงๆนะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เย้